สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ตามใจลุงข้าวต้มครับ หวัดดีวันเช็งเม้งครับ วันเช็งเม้งคือวันรวมญาติ สกุล แท้เสียม ที่ วัดเขาชาครับ สุสานวัดเขาชา สุสานไฮลำครับ
ค่ะ เล่นว่าตีไปแค่ ที่ทำท่าเลย เร็วตื่นไม่ค่อยที่ทันนี่ไม่ค่อย
ดูครับ มาดูกันนะครับ
ก็รถเจ็ด
ดูญาติครับ ญาติเยอะ
นั่งก็ได้วัยรุ่นเลย อ่ะ
เอาให้โอ๊กว่าจะผี
น้องมาอยู่ตรงนี้เร็วเดี๋ยวได้มาถ่ายรูปเดี๋ยวตาถ่ายรูป
ได้
จ้าพี่
รอลูกแก้วไม่มา
เอาเสร็จแล้วของใคร
เอา อยู่เชียงใหม่ไม่ได้อยู่เชียงใหม่อะ
ไอเรียบร้อยแล้ว
จบแล้ว
กลับบ้านแล้ว
เชียงราย
มาทำงาน
ไอมาเรียนต่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้กาไหว้แล้วตรงเนี้ย แต่ไหว้เตียอย่างเดียว ก็ปักปักแล้วมันนะ ใช่ไหม ให้เรียนเก่งๆลูก ถ้าเจอเพื่อนดีๆ
อาจี
เออโชว์ดีโชว์ดี
รวมญาติครับวันรวมญาติ
วิ่งไม่รู้ทางไหนผมไม่ได้
ยังไม่ได้ตี
ยายวางลูกสบายอยู่
วายลูกลั่นลูกย่าลูกเล่าแต่ลูกยาเสพติดแต่ลืมได้แต่ว่าลาวเบี้ยเลย
พี่ยายนะ โอ้ตัวประเจนดอก
โอ้แต่ขอ
ไว้เดี๋ยวแล้วเข้าไปอยู่ข้างใน
ความเจริญในลูกหลานความเจริญ
หน้าอย่างเราไม่
วันรวมญาติกับวันรวมญาติ
อย่าอยู่ริมแรงตัวล้น
ห่วงห่วงตัวเองห่วงแต่ละหลาน ระวังนะจับดีๆนะออฟ
เยอะอย่างเลยนะคะ
จ้า สวัสดีค่ะ เบาๆลูกจ้าลูก
คนได้เลยแต่ตรงวัน คนได้เลยแต่ตรงวันมา อยู่หล่อๆไป
อะไรจ้ะ อยู่แถวนี้นี่ ไปนั่นปะ
อยู่ โอ้นั่น มีของช่อง นี่ขึ้นแกไม่แต่ปอท่าไปปอซี่มาขึ้นปอท่านี่เมื่อไปเช้าเลย
ขึ้นปอท่าใช่ไหม
โอ้นี่ขึ้นปอท่าเมื่อ ใจเรียนที่ผมไม่ใช่ โน่นนี่เรียนมาหน้า แต่ว่าเครื่องมาเครื่องนี้มันเยอะเลยนะ
ปล่อยลูกแก้วอยู่บ้านมานั่นน่ะ
ขายุ่นนะน้อง
ไม่เกิดมาใกล้
นะน้องเลยชวนมาเลยซึ่งมัน
ยิ้มไปไหนอะวันนี้
วัยรุ่นวัยรุ่น วัยรุ่นมันก็เป็นไง
เหลืออีกนิดนึงให้ได้สักสี่ สี่จุดศูนย์ศูนย์
จะขอเติม ขอเติมไปจากนั่นนะ
มีเพิ่มมั้งยัง เพิ่มไปได้ยังไง
สูไหมระวังนี้สูพิษแล้ว
มันมีอย่างวนหรือว่า
เอาไม่อยากอวย
อันนี้ดอกเดียว
ไม่อยากอวย
ด้วยเลยนะพาไปเรียนเต้นเลยทีนี้ เอามาเต้น
หายาไปเว้ย แม่เหมือนตัวอันยาไป เราได้ทุกแค่น้ำบอกเลย
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาถ่าย
ไปเดี๋ยว
แล้วน้องถือน้ำมาด้วยนะ
กินยาอยู่กินไม่หมด เอาทราบไปว่านั่นเราไม่ได้กินได้เลย เจ้าว่าหูได้ยินน่ะเจ้าว่า กันมาสองปีแล้วแต่ไม่มาได้เลย ไม่ได้ทำอะไรตัวตัว ที่ที่มาที่นั่น ดูยังมันยัง
รถกับน้องกับเติม
เจ้าก็ไม่ออกมาทำไม
ลูกหัวไป
มีเสียแน่ใจรถบางนี้
เพิ่งไปเพิ่งกลับมา เที่ยวเรือบ๊อบ
วางเกียวรถ
ถึงจะย้อนกลับ
นี่ยาเขียวเขียวไม่ร้อนลูกอ้อน
อืม
ต้องให้ลูกกินนมทุกวัน
ว่าเขาบ้างเลยป้าเขาดูแล
ว่าเคยเหี่ยว ว่าเคยเหี่ยว มีคนเดียวนี่ สปาต้องขอเยอะแน่เลย
โอ้ละเอียดเลย
ขอละเอียดแน่เลย
ไม่รู้พ่อเบื่อคอยกันนะไม่นะ
ขอลูกปลายปลาก่อนเว้ย
โอ้น้องบายพี่อยากไปคุยออกกำลังกายแล้วไปคุยกับพ่อก็พ่อเขาคุยดีมากเลยน้องบายผ่านเลย
ก็คุยกับลูกกันคุยกับพ่อ
คุยกับพ่อก้อนเลย
พ่อไม่ต้องคุย
ไม่ได้ไงคุยกับพ่อเลย
ขอแม่นั่นน่ะ
ไม่ขอไม่ถูกแล้วแซวกันไปแซวกันมา
ปลาหยุดเลยขอได้ท่อน
จริงนะตาพ่อแม่เขานิสัยใช้ได้เลย
มันอยู่
ขอได้ท่อน
พ่อแม่ที่
อยู่ที่พ่อแม่กันนะลูก
พ่อแม่ทำไม่
เขาแรกหนูฟังเขาเป็นคนเยอะเขาไม่เกเร
ไปอะไรดูไอ้ดูข้าวของหม้อหม้อกันเลยโอ้ยตายเวลากินได้ก็ต้องจ่ายหกสิบสี่สิบ
ตาย
ไปเกินจ่ายหกสิบ เออทำจะไม่ดีวะ
ง่ายแบบโมโมนั่นรู้สึกว่าจะเชื่อแม่มันเป็น
เออ
ลูกโอนแล้วตอนนั้นน่ะ
ยันจริงอะ
โอ้ยวันนั้น รีบทิ้งอยู่เลย
สงสาร
ซึ่งแม่จะคนกินเหนียวกัน
น้องบายพี่อยากคุยกับว่าที่พ่อตาให้แล้วเป็นสามชั่วโมงกว่าจะจบ
น้องปลายมันเออ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปใช่ไหมเนี่ย
ดูดูนาน
ไม่รีบเออ ยังมีเวลาอีก
แต่กว่าก็ดิหน่อยจากหลัง
วิ่งดีอย่างแรงเลยแต่ ก้าวจั่วเลย
ๆอยู่แถวไหนอยู่แถวนู้นเหรอ
ที่ว่าปั๊มน้ำมันนั่นน่ะ ที่ปั๊มน้ำมันน่ะ มีปั๊มน้ำมันน่ะ
ตอนนี้มันยากกันแล้ว
อ๋อ
เอ้าจริงเหรออืม
ว่าไปอยู่นู่นมันมันไม่ไป
ไม่ถ้าปั๊มน้ำมันหมายถึงเราต้องฟังเข้า
เราไปอยู่นอน
ใช่
ไปอยู่แต่บังคับบัญชาก็ บอกกับไปอยู่โนอนแล้วพอแม่อยู่กับเคยอยู่
วันนั้นน่ะส่วนมากอะ
ลูกน้อยแล้ว
อ๋อถ้าว่าพอตาไม่ยายอย่างแข็งแรงสู้ได้พอตาไม่ยายอยู่เลยให้แบบลางไม่ขึ้น
รวยแรงก็มาดีไหม ไปอยู่ใต้บังคับบัญชาก็
อืม
เออพอ
ถ้ารวยแรง
ก็พอแล้ว
คมเราแล้ว
คมมาแล้ว
ไม่เกี่ยตานกูเนี่ยนะไม่เกี่ยตานกูทำไม่ก็เคี้ยวมันโอ้โห
นี่ขนาดรวยแต่ <coughs> รวยรวยแต่เพื่อนเห็นว่ารวยนะ ไม่ใช่รวยจริงรวยปลอมๆคมไม่ได้นะ
ก็ได้รวยปลอมๆอย่าง
อืม
ถึงจะรวยจริงนั้นได้
เออถ้ารวยจริงขนาดไหนอ่ะ
เหมือนเดียวเหมือนที่ทำเหมือนที่เหมือนที่เกรงเหมือนว่าขายยาเสพติดไม่ได้ก็ว่าขายยาเสพติดแล้ว
ว่าจะรวยพูดก็ได้เว้ย
ไปไม่ใช่ไม่ไป มาแค่แค่เลยนี่แต่ไม่รู้มีทางไรตัดฟรีนี่ ไม่ได้เจ้าเลย
ก้อย
ไม่ได้มาจ้าจ้า ไม่เป็นไร กลับบ้านที่ไหน ไปโตเกียวเขาไปทุกวันอ๋อตรงนี้ไปทุกวันเลยนะ
ขอโอนขอโอนได้
น้องก้อยไปเรียน
เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดำน้ำแกตุ้มแกจูด
ว่าเดี๋ยวหงเลยอยู่ตักปากหง
เดี๋ยวจะรถได้ก่อนนะ
เอา
เดี๋ยวจะรถได้ก่อนนะ
ฮะ
เดี๋ยวจะรถได้ก่อนเดี๋ยวรถได้ตาม
เด็กๆอยู่ข้างหน้า ไม่เพื่อนไม่เพื่อนได้ได้ได้
อ๋อ จะได้อุ่น
อืม
เหมือนแม่ก็เหมือนพ่อก็เหมือน
มองนะมองนะมองนะ
พ่อก็เปลี่ยน
กล้องหนูซื้อกล้องหนู
มองเนาะอ่า เลขเลขไม่พร้อมทุกคนแล้ว
อย่าสั้นนะ เฮงเฮงรวยรวยทุกคนครับ
ยิงเดือนวัดเว้ย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเฮงเฮงรวยรวยทุกท่านทุกฐานอีกครับ สวัสดีนะครับเพื่อนเพื่อน